สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องขวัญใจชาวบ้านนะครับผมนะก็วันนี้ขออนุญาตเปิดไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิทธิประโยชน์ของ คนที่จะได้รับนะครับผมซึ่งเมื่อเช้าก็ได้ลงคลิปวิดีโอไปแต่ว่ามันยังพูดไม่เคลียร์อยู่หลายจุดนะครับเพราะว่าคลิปนั้นนะผมทำด้วยความรีบร้อนนะครับก็เลยมาอัปเดตข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกรอบนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนดูสักสักเล็กน้อยนะครับผมนะทีนี้ผมมีเอ่อเขาเรียกว่า ข้อความหนึ่งนะครับที่อ่านเมื่อสักครู่นี้นะครับในข่าวแล้วรู้สึกว่าชอบมากคือเขาบอกว่า คนที่ตายไปจากโลกใบนี้นะครับผมที่แบบ น่ากลัวที่สุดอะไม่ใช่ตายแบบว่าไม่หายใจนะแต่ว่าตายไปโดยที่แบบ ความฝันความหวังอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรา เราแบบจบลงไปแล้วแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับผมก็คือแบบมีการอยู่ที่แบบลำบากมากๆอะไรเงี้ยนะครับนะก็เป็นเป็นข้อคิดที่หลายคนไม่ควรลืมนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะเข้าสู่เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการรับเงินหกร้อยบาทนะครับผมที่ หลายคนอยากทราบนะครับว่ามันรับยังไงนะฮะเป็นเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพอดีเมื่อเช้าพูดไว้ยังไม่ครบถ้วนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับเพราะว่า อัปเดตเร่งด่วนเลยนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีสามสิบท่านเลยนะครับผมนะฮะ คือผมจะบอกไปนี้ว่าที่ บอกว่าจะได้รับเงินนะฮะหกร้อยบาทเนี่ยจะเป็นของ คนชรานะครับที่ เขาเรียกว่า ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีคุณอาทิตย์นะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าหัวข้อเลยแล้วกันเนาะนะฮะมีคนดูสามสิบกว่าคนแล้วนะครับนะเดี๋ยวเข้าหัวข้อเลยแล้วกันก็คือ เมื่อเช้าเนี่ยผมพูดไปไม่ไม่เคลียร์อยู่หลายจุดนะครับผมนะเพราะว่านั่งย้อนดูคลิปตัวเองแล้วอยากจะเพิ่มเติมนะครับสำหรับ คนที่เป็นวัยชราหรือว่าสูงอายุนี่นะครับผมที่ได้รับเงินจากทางภาครัฐนะเออนั่นแหละครับผมคือมันหายมาช่วงนึงเลยไม่ได้รับมาค่อนข้างหลายหลายเดือนนะครับผมหายมานานมากแล้วบังเอิญว่าเดือนกันยายนเนี่ยนะครับผมจะมี เอ่อเขาเรียกว่าจะมีการแจกเงินให้กับคนที่ถึงเกณฑ์นะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะนั่นแหละเขาจะให้กันอ่ะคือคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมสมัยก่อนเนี่ยเขาจะให้แบบ คนที่มีรายได้คนชราภาพนะอายุหกสิบปีขึ้นไปอ่ะแล้วปีหนึ่งอ่ะมีรายได้ไม่ถึง สามหมื่น บาทเนี่ยนะครับผมเขาจะให้หนึ่งร้อยบาท ซึ่งหนึ่งร้อยบาทก็ก็รู้อยู่ว่ามันมันใช้อะไรไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าหนึ่งร้อยบาทของคนเราไม่เท่ากันนะครับผมก็ถือว่าได้รับก็ยังดีนะครับดีที่ได้ถึงผู้เฒ่าผู้แก่นะหรือถ้าเกิดว่าคนที่สูงอายุนะครับผมมีรายได้ปีหนึ่งอ่ะเกิน สามหมื่น บาทขึ้นไปแต่ว่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยก็จะได้รับนะครับห้าสิบบาท ซึ่งมองว่ามันน้อยมากนะจริงๆว่าผมว่าด้วยศักยภาพของ รัฐบาลนะครับน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะทีนี้คือในส่วนเรื่องของ การรับเงินเนี่ยนะครับคือ จะต้องให้ บุตรหลานก็ได้นะครับหรือคนคนเฒ่าคนแก่ที่ยังพอไปไหวนะครับผมไปเปิดบัญชีพร้อมเพย์รอไว้เลยนะครับผมเพราะว่ารอบนี้จะไม่เหมือนเดิมนะฮะ รอบนี้การให้บริการ การโอนเงินเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้นะครับผมก็จะมีบัตรประชาชนใช่ไหมบัตรประชาชนหนึ่งอันเดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทยเลยแล้วก็เราก็ทำการแบบ เขาเรียกว่าไปกดที่ตู้กรุงไทยได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมแล้วก็จะสะดวกสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆใช่ไหมแต่ว่าคนไกลๆก็จะไม่ค่อยสะดวกทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นแบบระบบ e-money นะครับ นะ เป็นระบบ e-money ซึ่ง e-money เนี่ยข้อดีก็คือเงินมันจะเข้าบัญชีธนาคารเลยนะครับสำหรับคนที่เปิดบัญชีธนาคารแล้วมีการผูกเงินนะฮะเขาเรียกว่าไม่ใช่ผูกเงินเขาเรียกว่าเป็นการผูก ธนาคารกับพร้อมเพย์นะครับผมนะ ก็สามารถที่จะเอาตรงนี้นะครับผมนะไปรอรับเงินได้เลยนะครับผมซึ่งที่บอกว่าได้หกร้อยบาทอ่ะเพราะว่าเขาให้เดือนหนึ่งร้อยใช่ไหมนับแต่ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาแล้วก็กันยา นะครับผมช่วงกันยานะจะได้ครบก็คือหกร้อยบาทนะครับนะสำหรับคนที่ ถึงเกณฑ์นะครับผมอย่างที่บอกไปนะฮะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคนเฒ่าคนแก่ที่อยากจะได้เงินตรงนี้นะครับผมนะ อาจจะต้องไปทำบัญชีพร้อมเพย์นะแต่ถ้าเกิดใครมีบัญชีพร้อมเพย์แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับรอรับอย่างเดียวเลยแต่เสียดายตรงที่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาจะให้วันไหนนะฮะ เนาะสวัสดียี่สิบเอ็ดท่านด้วยนะครับสวัสดียี่สิบเอ็ดท่านด้วยนะฮะวันนี้ใส่แว่นนี่ไม่ใช่เลยนะครับไป จิตสาธารณะไปช่วยเขาตัดหญ้า แล้วหินกระเด็นมาโดนตานะครับนี่คือความซวยของผมเองนะฮะ ครับไม่มีบัตรสวัสดิการครับโอ้โหก็อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ในตรงนี้นะครับผมนะฮะแต่ก็เดี๋ยวรอดูนะครับไม่มีบัตรสวัสดิการนะผมได้ดูข่าวล่าสุดนะครับผมเขาบอกว่าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยคือจะเป็นเรื่องแรกที่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะดำเนินการนะครับผมนะแต่ก็อย่างที่เคยคุยไปนะครับน่าจะไม่ได้ภายในปีนี้นะครับคิดว่าต้นปีหกเจ็ดน่าจะได้ได้ร่วมโครงการกันนะครับผมนะอาจจะต่ออีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่มี พร้อมเพย์นะครับผมแต่ว่าต้องการที่จะให้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ถึงเกณฑ์แล้วได้รับเงินเนี่ยก็สามารถที่จะให้ผู้เฒ่าเนี่ยนะครับหรือว่าผู้ชราภาพเนี่ย โอนกรรมสิทธิ์หรือว่าโอนอำนาจให้กับคนที่ดูแลอยู่ก็ได้นะครับผมก็ไปทำได้เหมือนกันนะฮะสำหรับคนที่อยากได้เงินนะนะได้เงินในส่วนนี้นะครับผมซึ่งการได้เงินต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะถ้ามีบัตรสวัสดิการและเกณฑ์ถึงเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดการโอนเข้ามาให้เพียงแค่เตรียมเรื่องของพร้อมเพย์ไว้ให้พร้อมเฉยๆนะครับผมไปทำงานนะครับผมเอายิน เดินทางไปกลับด้วยความปลอดภัยครับนะฮะ สวัสดีคุณน้ำตาลเค็ม Channel ด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็มาอัปเดตให้แบบเร่งด่วนนะพอดีนั่งๆดูอยู่แล้วรู้สึกว่าคลิปตัวเองพูดไม่เคลียร์นะครับผมนะฮะก็เลยต้องมาอธิบายนิดนึงนะครับ นะวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่สตูดิโอนะไฟเฟยถ้ามันมันมืดไปต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะพอดีวันนี้ออกมาทำธุระในตัวเมืองนะครับผมก็ก็เลยสักนิดนึงนะครับไลฟ์สักนิดนึงแล้วกันนะครับจะได้ ดูใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับผมไปเจอผมตรงไหนทักทายได้เลยนะแต่อย่าอย่าไปยืมตังค์ <laughs> อย่าไปยืมตังค์นะครับไม่มีเหมือนกันอยู่ที่ภรรยา <laughs> นะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวทิ้งหัวข้อไว้ให้ประมาณนี้แล้วกันนะคือ หลายคนน่ะแบบว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆเพราะว่าดูแลคนแก่อยู่ไงผมเห็นคนมาถามในคอมเมนต์ก็มีเยอะนะครับผมนะใน TikTok ที่ของช่องเราเนี่ยคนก็มาถามเยอะมากๆว่าถ้าเกิดว่าจะรับเงินเนี่ยต้องทำอะไรยังไงเดือนกันยาเนี่ยเขายังไม่มีวันกำหนดมาให้นะ สำหรับคนที่ ที่จะเนี่ยนะจะรับเงินเนี่ยเดือนกันยาเขายังไม่ได้ระบุว่าคุณจะรับวันไหนอะไรยังไงคือยังไม่มีนะแต่ก็ต้องไปรอดูอีกทีว่าจะได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมตามข่าวแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับผมนะแล้วทีเนี้ยบางคนบอกว่าคนแก่บางคนเนี่ยผูกกับพร้อมเพย์หรือยังนะฮะ วิธีการเช็คง่ายๆเลยก็คือให้ลูกหลานท่านใดท่านหนึ่งก็ได้นะเข้าไปที่ มือถือนะแอปธนาคารเสร็จแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับไม่ใช่สิต้องเลยว่าให้ลูกหลานเราเนี่ยนะครับผมกดเข้าไปตรงคำว่าพร้อมเพย์นะแล้วก็พิมพ์ตรงคำว่า พร้อมเพย์นะครับผมใส่เป็นเลขประชาชนของ คนชราภาพที่จะได้รับนะครับที่จะได้รับเงินนะลองพิมพ์ดูแล้วกดลองโอนเงินนะครับผมลองโอนยอดเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องโอนจริงนะแค่ลองกดดูถ้าเกิดว่ากดแล้วมันไปต่อได้แล้วมีรายการสรุปให้เนี่ยนะครับผมแสดงว่าพร้อมเพย์นั้นผูกแล้วนะครับผมนะขอบคุณหัวใจด้วยนะครับผมสำหรับน้ำตาลนะครับ นะ คือวันนี้ไม่ได้มีหัวข้ออะไรที่เป็นหัวข้อใหญ่นะแต่ว่าอยากจะเพิ่มเติมให้ฟังเฉยๆนะครับขอบคุณสิบห้าท่านนะครับผมที่ดูโหยาวเลยนะนั่งกันนานเลย เจ็ดแปด นาทีก็ยังอยู่กันได้นะครับคุณเดี๋ยววันหลังจะหาวัตถุมงคลเอามาให้คุณผู้ชมได้ ได้ไปบูชากันนะครับผมผมไม่คิดเงินอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าผมเอามา ไลฟ์ในช่องของขวัญใจชาวบ้านผมจะไม่ค่อยคิดเงินนะครับผมก็ให้แบบอิสระเลยนะครับผมเอาไปบูชากันเพื่อมันจะดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็เรื่องของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยยังไม่ลงตัวนะแม้กระทั่งผมเองเนี่ยออนไลน์อย่างที่เคยบอกไปว่าผมทำออนไลน์เนี่ยเดือนนึงเนี่ยนะครับยอดขายนะคือแตะหลักล้านเลยนะแต่ว่าเดือนนี้ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึงเลยปกติยอดขายแบบมีหลักล้านอัพตลอดนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยนะครับนะ ก็แย่อยู่เหมือนกันช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะก็ยังดีอยู่นะก็ยังก็ยังหลายแสนอยู่นะครับโชคดีตรงที่พนักงานผมไม่ได้เยอะมาก นะพนักงานผมไม่ได้เยอะมากก็ดูแลกันตามสภาพไปเพราะว่าก็จะมีพนักงานส่วนใหญ่จะเป็นญาติกันทั้งนั้นเลย ดึงคุณแม่มานะคนแถวๆบ้านที่ตกงานผมก็ดึงมาช่วยแพ็คของที่บ้านหมดเลยนะครับก็เลยเรื่องของค่าใช้จ่ายมันก็เลยควบคุมได้นะครับควบคุมได้เราพอที่จะแบกไหว นะฮะคุณผู้ชมนะมีลูกค้าโทรมาด้วยฮะนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอื่นก็ได้นะตอนนี้เนี่ยผมกำลังเดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายออนไลน์เนี่ยผ่านทางระบบทาง TikTok แบบหนักหน่วงมากๆนะครับใครอยากจะลุยพร้อมกันก็ได้นะตอนนี้เนี่ย TikTok ผมยังไม่ได้ขายอะไรแบบชัดเจนมากนะครับผมแค่พยายามสร้างผู้ติดตามไม่เฉยตอนนี้ผมทำมา อ่านี่น่าจะเป็นวันที่ วันที่ ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับนี่ผ่านมาประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับสำหรับการทำจริงจังนะผู้ติดตามตอนนี้น่าจะเกือบเกือบ ห้าพัน คนแล้วมันก็มันก็ค่อยโตเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะให้เทคนิคการเพิ่มผู้ติดตามให้นะครับคุณผู้ชมถ้าใครแบบอยากอยากที่จะสำเร็จเลยภายใน สามสี่ วันเนี่ยพร้อมกับเปิดร้านขายใน TikTok มีแปะตะกร้าได้นะครับผมเพราะว่าการแปะตะกร้าเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดคือ ห้าพัน คนใช่ไหม ห้าพัน คนจะแปะตะกร้าในช่อง TikTok อันนี้ก็ได้นะครับผมใครอยากจะทำในส่วนนั้นน่ะบอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะให้เทคนิคไปนะครับผมเป็นการส่วนตัวนะครับผมนะฮะสำหรับเอ่อ เอฟ ซี ในช่องนะครับผมเพราะว่ามันมีวิธีการเพิ่มอยู่อาจจะลงทุนเงินนิดหน่อยนะไม่ได้จ่ายที่ผมนะไม่ได้มาจ่ายให้ผมไม่ใช่นะหมายถึงว่ามันอาจจะลงทุนในการทำโฆษณานิดหน่อยแต่ว่าเราได้ยอดแล้วก็ทำเงินได้ทันทีเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะให้เทคนิคไปนะครับผมนะฮะใครอยากทราบเรื่องไหนถามได้นะตอนนี้ผมเพิ่งมีเวลานะครับคุณผู้ชมนานๆทีจะได้เจอกันนะครับเพราะว่าปกติแล้วผมจะไม่ว่างเลยนะครับปกติตอนที่ทำงานต่างๆเนี่ย ผม จะไม่ค่อยว่างเลยนะครับช่วงนี้คือแบบคิวแน่นมากๆนะครับผมนะแต่ว่าวันนี้มีโอกาสได้เจอกันจังๆแล้วจะถามเรื่องไหนก็ได้นะ นะเมื่อกี้เปิดหัวข้อไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณสมัยอีสานบ้านเฮาด้วยนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ได้ทำ YouTube กันหรือเปล่าครับเนี่ย เอ่อ YouTube สไตล์แบบแนวอีสานหรือว่าสไตล์แบบทุ่งไร่ทุ่งนาตอนนี้คือแบบมีคนแบบผมว่านะมันเป็นเหมือนกับ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับผมที่บำบัดจิตอ่ะใครที่ทำแนวนี้ผมสังเกตว่ายอดวิวเยอะมากๆนะครับ นะไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนใครที่ทำแบบสไตล์บ้านนาหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผมคือแบบยอดวิวเยอะจริงๆนะครับนะไม่รู้ว่าอ่าพี่อ่าคุณสมัยอีสานบ้านเฮาเนี่ยได้ทำด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันหลังต้องแอบไปดูหน่อยแหละนะเผื่อทำจะได้เป็นแนวทางนะครับผมนะขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะครับผมนะ ก็สิบเอ็ดกว่านาทีแล้วนะฮะปกติจะไม่ไม่ค่อยว่างคุยนานนะครับผมนะฮะ ห่างหายนานเลยจ้า ใช่ไหมครับ เอ่อปกติผมก็จะไม่ค่อยไลฟ์ด้วยเพราะว่าปกติว่ามันมันจะแบบออนไลน์คือช่วงนี้มันจะวุ่นวายมากๆมีปัญหาให้แก้ทุกวันเลยสำหรับของผมนะไม่รู้ว่าท่านอื่นเป็นไหมนะครับ นะช่วงที่เอ่อตอนช่วงที่รัฐบาลยังไม่ลงตัวที่ผมบอกเลยว่า เอ่อตอนติดต่อกับต่างประเทศในการสั่งสินค้านี่คือแบบยากมากๆเลยนะครับ ยากมากๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสได้คุยกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระแล้วเดี๋ยววันไหน ผมคิดว่านะผมจะจัดเวลาว่างๆนะสักช่วงหนึ่งวันหนึ่งอาจจะสักยี่สิบนาทีนะครับสองวันสามวันครั้งหนึ่งก็ได้มีโอกาสได้มาไลฟ์สดนะครับได้พูดคุยกันเผื่อใครอยากจะถามผมเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจนะครับแบบสไตล์บ้านๆน่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้หมดเลยนะครับบ้านๆอย่างเราสไตล์อย่างพวกเราบ้านๆเนี่ยคุณผู้ชมจำไว้นะครับว่าเราสามารถทำเงินเป็นแสนเป็นล้านต่อเดือนได้นะครับนะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเรามีจังหวะนะครับผมมาไม่ทันเลยครับ สวัสดีคุณอลิสลาด้วยนะครับผมนะฮะคือพอดีแบบผมรีบๆเลยนะวันนี้ผมมาทำธุระนะครับมาติดต่องานที่ตัวเมืองนะครับตอนนี้อยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะมีใครที่ดูอยู่อยู่จังหวัดกำแพงเพชรไหมครับมีใครดูอยู่แล้วแล้วอยู่ในตัวเมืองไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราน่าไปกินข้าวกันเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะไปให้คำปรึกษาถึงที่เลยถ้าเกิดใครจะทำธุรกิจนะครับมีไหมเอ่ยเนี่ยเดี๋ยววันไหนไปต่างจังหวัดเออเดี๋ยวผมเปิดไลฟ์ดีกว่าเผื่อใครอยู่จังหวัดไหนเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันถึงที่เลยแล้วเอาธุรกิจมาคุยกันว่าเป็นยังไงนะครับเผื่อผมช่วยอะไรได้เดี๋ยวผมจะได้แบบแนะนำให้แล้วก็เดี๋ยวพาทำด้วยนะครับสำหรับใครที่จะเริ่มขายออนไลน์นะนะ ตอนนี้ผมกำลังอินกับการทำ TikTok มากๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ายอดมันค่อนข้างเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะ ตอนนี้ YouTube ก็คือเอาไว้ให้ความรู้อย่างเดียวจริงๆเลยคือแบบผมไม่ได้ไม่ได้อะไรกับ YouTube เลยตอนนี้ <laughs> ต้องบอกกันตามตรงว่า YouTube นี่คือปล่อยตามเวรตามกรรมไปเลยอะเพราะว่ามีเวลาก็มาทำลงให้อะไรให้นะครับบางทีก็ไม่ค่อยมีเวลานะแต่ถ้าเกิดว่าใน TikTok ตอนนี้คือแบบคนไปอยู่ตรงนั้นเยอะมากนะครับผมนะ นะไปอยู่ตรงนั้นเยอะมากขายของตรงนั้นจะดีมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะมาเก็บเกี่ยวความรู้หรือว่าช่อง YouTube ที่หลายท่านอะทำเกี่ยวกับความรู้อะก็ควรทำลงใน YouTube นะใน TikTok คนเขาไม่ค่อยหาความรู้ตรงนั้นก็คือจะหาความบันเทิงอย่างเดียวเลยนะฮะใครที่กำลังแบบจะทำออนไลน์จะทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วจะไปสร้างรายได้นะในจุดไหนก็วางแผนให้ดีๆนะครับ ถ้าชอบสไตล์วิดีโอยาวลง YouTube ต่อยังอยู่ได้นะครับค่าโฆษณา YouTube อยู่ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอสั้นๆช็อตหนึ่งนาทีเนี่ยแนะนำเป็น Facebook Reel กับ TikTok นะครับผมอันนั้นจะมีรายได้ที่ดีกว่าเยอะมากนะครับคุณผู้ชม นะ รายได้ของ TikTok เนี่ยถ้า ถ้าเอาที่ผมทำแล้วก็เพื่อนๆที่ทำด้วยกันเนี่ยนะครับผมนะก็มีแตะๆไปหลักแสนกว่าแล้วนะตอนนี้นะครับหมายถึงว่ายอดขายนะอันนี้ยังไม่ได้หักนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มไปทำกันนะฮะผมเพิ่งเริ่มกระโดดเข้าไปทำกันใครที่อยากมาทำด้วยกันหรือว่าอยากจะเอาความรู้จาก TikTok เนี่ยบอกผมได้เลยคอมเมนต์ไว้ในช่องนี้ก็ได้เดี๋ยวผมให้ทุกอย่าง เนี่ยเดี๋ยวผมให้ทุกอย่างแล้วสร้างรายได้จริงด้วยนะครับ เนี่ย มาสร้างรายได้จริงด้วยนะครับผมโอเคครับสิบเจ็ดท่านเนาะสวัสดีด้วยครับสวัสดีนะครับวันนี้เรามากันแบบอ่าเร่งๆด่วนๆเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะบ๊ายบายทุกคนขอให้โชคดีนะครับใครที่กำลังทำออนไลน์อยู่ก็ขอให้ปังๆนะครับผมร่ำๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ